เกมที่สองครับเกมที่สองตอนนี้เป็นสองกุกนะครับ สองกุกเสียงกลางนะครับ อ๋อลงตะลุ่มหมดแล้วไหมกว่า อ๋อหรอครับ ดูไกลๆจะมาหาเขาหรอก
มาละมาละ
นี่ก็มาตัว
นะ
นี่ฉลอกอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
เออบนสายไฟวะนะ
นี่เจ้าหนาน เจ้าหนานอยู่ฝั่งนี้ครับเจ้าหนาน เจ้าหนานอยู่ฝั่งนี้ครับ
น้ำเพชรน้ำเรียนี่
เจ้าหนานอยู่ฝั่งนี้ครับ
ลงก่อ มีใจก่อมีใจตามตามมา
ครับสองตัวครับเจ้าหนานตัว เจ้าหนานอยู่ฝั่งนี้ครับเจ้าหลอกอยู่ฝั่งนี้ครับนก เจ้าหลอกนี่น่าจะได้ก่อนนะครับ เสาไฟฟ้าครับ เจ้าหนานนี่ต้นไม้นะครับ มาก้มหัวมา
ลงทางไหนลงพื้นไหน
นี่มันบินอ้อมมาบินอ้อมมาเสา ยุงวะ
ลงก่อนลงก่อน
เนี่ยอยู่พื้นพระเนียดอะไรไหมครับ
เข้ากระเป๋าเฮ้ยเอาลงเข้ากระเป๋าเฮ้ย
นะครับของเจ้าหนานอยู่เอ้ยเจ้าหลอกครับ เจ้าหลอกอยู่เส้นล่างครับเส้นล่าง ใต้พระเนียดนะครับ ใต้พระเนียด อยู่ข้างล่างใต้พระเนียดครับ
อ่านนั่นครับตอนนั้นมีที่ กระเป๋างอมาให้แล้วเฮ้ย
เส้นใต้ครับใต้พระเนียดครับ ตัวนี้เป็นสองกุกนะครับ
โอ้มาฮะโอ้จับสายไฟเส้นหลุมแล้วเฮ้ย
ตัวนี้เป็นสองกุกนะครับ
งอมเข้ามา อ๋อเสียงน้อย
อ๋อ ถึงหน่อยเนาะ
มันน้อยคารมตะกี้นะจ้า
เออนั่นนั่นตอนนั้นละ
มันน้อยคารมเลยเนาะ
อืมอืมน้อยไม่สายไฟเส้นหลุมไม่น่านกไปละ
เจ้าหนาน ตรงต้นมะพร้าวครับปลายช่องว่างครับ เสียงเล็กนะครับตัวนี้เสียงเล็ก
สองกู้กันไปไหนนี่
มันบินครับจะบินครับปุ่น
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่นั่น เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
เส้น
เจ้ามันรีบ
โอ้ โห
เร็วๆเร็วๆโอ้จะรีบบดีเอ้ามองแม่มอง
อ้อมไปไหน อ้อมไปไหนล่ะ
เฮ้ยลงไปทางไหน
นี่นะ
อ๋อหาเช้าละเออหาเช้า
ต้นไม้สักอาหารเช้าเนี่ย อันนี้พกยิงอย่างเดียว
วังกูเอ็มซีโคแกก็ดีโพยิงเดี๋ยวแม่
พกยิงเดียว
นกสไนเปอร์ในกำเนิดเนี่ย
พกยิงเลยแล้ว เสียงน้อยละ ดึงขนาดนะ
แม่จะออก
ต้องไปเข้าให้หมดเลย มีที่ก่อที่จับ
เกมยาวครับเกมยาวตอนนี้
ซุปอ่ะ ก็ฟ้าที่
ตัวใหม่มาแล้วก็ค่ายนานครับ
นะเพราะว่าเสาไฟมันลงเข้าหันหรอก
กระเป๋านอนน่ะ
เออคือป่ายก็ป้าที่แตงเขาก็ไม้ฮะ
ต้นปลาในปลาย ใบมะพร้าวขนาด
อ๋อ เออเออหันละละละ
เออฮะ
ปลายมะพร้าวขนาด
เพราะมันลูกสายไฟลงเข้าในเก้าเปล่าหรอก
น่าจะเป็น
ตัวเสียงน้อยแม้มารุนนั่นมันเหมือนกล้าเข้าตัวนั้นมีห้านดู
ตัวนี้จะเป็นสองพวกเนาะ
เออที่ซุปแม่แค่ในซุปแม่แค่
ตัวนี้สองกุ๊ก
ลงไหม
ลงมาอย่างมาเลิศแน่
นี่เขาเลยนี่ อ๋อเสียงน้อยมากล้าเข้าเพราะตัวนั้นมีห้านดูบางคนกับว่ามัน
ตัวนั้นเสียงหน่อยเนาะ
ตัวนี้มันคุมให้หรอ
แก้มเสียงหน่อยตัวนี้เนาะ
มันกล้าดูคู่กัน
ถิ่น ของมัน ปลายต้นเปล่า
มัน เลยย่านไปนะฮะ
มันสอบมันหม่อนเลย
จับหนิมไหมล่ะ
เสียงน้อยเสียงน้อยเขาแห่งไว้หรอ มันเออคือบุละ ไปที่สายไฟ
อ๋อไปไล่เสียงน้อยละ
ไหนอ่ะ
ไปไล่เสียงน้อยหน่อยนะซื
อ๋อ้เออครับ
อนกตั้งกันเลยนะ คู่เสียกันนะขนาดนั้นว่าใส่ไฟมันนะ
เฮ้
ยังการเสียงน้อยเจ๊กอะบินออกไปหมด
เสียงน้อยนะคู่อ่ะ
ก็มันคู่หนึ่งสองนะ คู่หนึ่งสองแล้วมันแพทออกไปเพื่อ
บินออกไปละ
คนมากันเจ๊กอะ
คนเท่ามีเงินเนี่ยแล้วก็ลูกเขาจะเว้ยแก
ละ
เว้ยเว้ยแก
ขึ้นมาละขึ้นมาละ ไต่มาไต่มาไต่มา ครับ อยู่ซื่อต้นมะพร้าวต้นน้อยเนี่ย
ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อยู่หลายเสา
อะไรเป็นซื่อ
<laughs> คู่ละคู่ละ โดดขึ้นนะ
โอ้เสียงน้อยเสียงน้อยนี่อารมณ์ดีเฮ้ย นกเสียงเหียบเนาะ
มันเขาเสียง
เนี่ยม่วน
นกแปดจังอะเสียงเออ
เออมันเสียงแบบแปลกๆหน่อยเนาะ
ขึ้นมาเลย มันจะน้อยมดน้อยแข็งหรอ น้อยเห็นเห็น
เออขอรถมาไปบินมันติดถนนนี่แล้ว
ที่ถนน
มันเป็นไง
มันเสียจังหวะเอ็มไหม แล้วมันอะไรเนี่ย
พอซื้อมะพร้าวต้นน้อยแล้ว
อ๋อ
หลุมมาสายไฟหลุมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตัวน้อยเดียวละมึงเห็นจึกเดียวเห็นจึกเดียวนี่ย่ำละอันนี้สายไฟมันอ้อมอีกเอาละเดี๋ยวย่ำแน่นอน
เอาละ ต้นหน้าพะเนี่ยละหน้าพะเนี่ยหน้าพะเนี่ย หน้าพะเนี่ยละหน้าพะเนี่ยเอาละ
จึกจึกจึกโดดโดดโดด
คำนี้น่าจะไม่พลาดนะ
โดดโดดโดด
ห่างนิดเดียวห่างนิดเดียว
โดดโดดโดด
น่าจะคืบเดียวนะครับน่าจะคืบเดียวนี่สื่อพะเนียดตรงพะเนียดนะครับ
โดด
นกอย่างไปแน่ใจนะหนวดน้อยเออจะไปเป็นย่ำเล่นไปเลยเนอะ
โอ้ยอ้อมไปข้างหน่อยสลิดบดีเนี่ย นี่ตัวนี้ลีลาดีด่ะ โอ
ตัว้นี้ก็เหนียวนะแกก็หรอ มันใจหมูแล้ว
วันนี้หมูสักหน่อย
มาแล้วมาแล้วกันก็มาตอนนี้ต้นนี้ก่อนละมา
โอ้นี่ก็เข้าแล้วเข้าหานานน้อยครับเสียงเล็กครับคารมเสียงเล็ก
มา
กับใกล้มาครับ ใกล้มาห่างประมาณสัก2 ศอกนะ2 ศอกประมาณนี้
มาใครจะโดดก่อน
มาใครจะเก็บแต้มก่อน
มา
ละ
นะขอพ่อก่อน
ห่าง2 ศอกนะอยู่นะฮะ
โอ้อันนี้กระโดดก่อนแกของพ่อยังมีล็อก
เอเอา
สายไฟอยู่
โอ้โหมันละ
ใครจะทำแต้มก่อนแล้ว
มีแน่ทำใช่ไหม
บนปูน หักตรงออกหัน แล้วนกน้อยมันน่าต่วงยาเนี่ย
อ๋อนกน้อยน่ะเออ
นกน้อยมั้ง
นกน้อยเคย
นกอย่างเนี้ย
มันเป็นไง
นกเอี้ยงนกอยู่ฮะ แม็กมาไหนวะฮะ
มีข้างแต่ไฟนะข้างนั้นเลยมันอยู่ข้าง เกือบย่ำแล้วหลำน้อยเดียวนะมันขึ้นมาน้อยฮะโดนมาเพิ่มลึกจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
นั่น เอาละ
จึ๊ก
โดดไหมโดดกัน
จึ๊ก
โดดนี่ตอนนั้นมันเป็นสายที่โดดอยู่
โดดนะ
จึ๊ก
นกเขาก็งอกก็งอกจะตายละ ดึงมา
ไอ้ตัวน้อยน้องน้อยไปยัง
จำไฟได้ไหม
น้องน้อยมันขวางให้เนี่ย
มันอยู่ให้ตาย เออพอน้องน้อยเตียวไปที่ก่อนนะ
เออ
เออไอ้นกเขียนกจอกเออ
นกอย่างนั้นนะนกผิดหรือนกอย่างนั้นนะ
จึ๊กจึ๊กโดดเลย
เออ เหรอ ไม่ไหนอะน้องน้อยน่ะน้องน้อยอยู่
มีชื่อให้จานแล้วน้องไปหาตายกันวะ
เออ ผวังค์น่ะ
เออเว้ย
เนี่ยหลอกโชว์ลีลาเต็มที่ไปเลยนี่ ผมเหียกจุงคู่
เสียเนี่ยแต่มันไปหาตายฮะนกหน่อยเนี่ย เฮ้ยเตียวไปละเตียวไปเฮีย เอาละพูดมาละมา
เอาละไอ้หนานน้อยดึงแล้ว
ดึงละดึงมาแหกออกมา
อยู่ ใต้พะเนียดนะครับ ใต้พะเนียดแห่งประมาณน่าจะประมาณศอกหนึ่งครับ
เกือบเหี่ยมเกือบเหี่ยมมาหาแสบ
ต่อต้นนะครับเป็นหนานน้อยต่อต้นนะครับตอนนี้
โอ้โทษเกือบเหี่ยมแล้วบ่ะ
<laughs>
เอาบ่
เอาละอาจจะได้นี่เอาละ นักกันนั้นน่าอยู่หน้าพะเนียดพอดีอันนั้นอยู่ใต้พะเนียดเอาละ เอามาเอามาตัว
แต่แต้ว่าดีนะ ข้าตีให้มันปล่อยตัวหนึ่ง หมอแสบเหี่ยมก่อนนะ
ได้นกไปเจ็บ
ฮะ โอ้เรื่อยไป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 เตอ
ไอ้นกไปจะเจ็บ
เนี่ยเอานกไปอยู่หน้าจานนะเห็นกึบเดียวเลยเนี่ย
เออจะโดดละแม่จะโดดละ
เอ๊ะมันมาทำตัวไหม
เออมันเปียวเกี้ยวตัวนั้นน่ะ
จะโดดแล้ว
ตัวบนเนี่ย
หน้าเฝ้าคงก็ขนาด
มันเดี๋ยวยำละ ยำน้อยเดียวละ
เอาไปเยี่ยมก่อนนะ
มาบูนเข้าเลยป่ะบูนเข้าแล้วอย่า
อัดเยี่ยมก่อนเนาะ
หน้าจานมาละ
เอาละ มาทำตัวแล้วปะ มาทำตัวแล้วปะ เอาละปะ เอาละ
รู้ป่ะ
ไอ้หลอกก็งอกก็งอกสมันเนี่ยเขาจะรวย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละ
งอกสมัน
เอาจะได้
เอาแล้ว
จะเหยียบก่อนเอาปะ
เอาแล้ว
เอาละจะเหยียบก่อนวะ
ไอ้หลอกกูหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยโอ้
เดี๋ยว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 
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เจ้าหนานน้อยหนีบก่อนแล้วเหยียบก่อนแล้วครับ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
เรียบร้อยฝั่งนั้นครับเรียบร้อยเสียงเล็กคันลมนะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
อยู่ในขวด
ดีเจ้าหนานน้อย
มา
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่กูทำตัวฮะ
เออมามันเอาพ่ออย่างนี้ก่อนอยู่ มันไป
โอ้จะเอาลุ้นครับเอาลุ้นครับการนักลุ้นกันนะ
เอาละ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 เราพยายามละเราพยายามละเราพยายามละ
ลุ้นกันนะครับ
มันเป็นยังนกปลาบดิ้นเลย เอาละ
ไก่อยู่ห่างกันอยู่ไปยัง
ไนเปอร์ยิงกันแล้วครับตอนนี้มันไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ ตัวฟาดได้ดังนะปั๊บอยู่ที่ไหนล่ะดังน่ะดังแหงน่ะ
ต้องเอาละ
ตัวบนท่านตัวไปละ
ไปแล้วล่ะไม่อยู่ได้
เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยครับเรียบร้อยสองกุกครับ เรียบร้อยครับเวียนนะนี่ครับแพ็คคู่ครับคู่ไอ้พระเนี่ยคนละอันนะ พระเนี่ยคนละอันนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ครับ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย ครับวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับ วินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับ
ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
ไป ระวังงาขอก้อนนะขอก้อน
มาเป็นยังบอกฟ้องนะ
มันจะก้องนะกลัวมันก้องมันเลย
บอกฟ้องนะบอกฟ้อง
มันก้องอ่ะ ครับ เรียบร้อยครับวินมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้ครับ สองตัวครับสองตัว จันซ่า ไม่มาวันนี้จันซ่าไม่มาชวนไม่มา
ได้แย่นะ
<laughs> จันซ่าเสียดายแย่เลยวันนี้โอ้โห ได้คนละตัวครับ จันบังก็ได้แล้วหนึ่งแต้ม จันแม็กก็ได้ครับตอนนี้สองกุกครับ แล้วจันนี่กะ
โอ้แบบว่ามันเฉียงหรอ มันว่าอย่างงานเนี่ยมันดิ้งมัน
ครับเนี่ยครับ ผลงานของเจ้าหลอกครับมันบิดออกมาเลยด่ะ
วันนี้มันบิดเลย
ตอนนี้เสียงกลางครับเสียงกลางสองกุกครับ นกคารมนะครับ ข้างบนนะครับข้างบนนะครับ นกคารมทั้งสองตัวนะครับของจันบางอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อันนั้นเก็บนกครับจะเป็นกุกเดียวครับ นั่นเป็นกุกเดียวเสียง เล็กเสียงกลางครับตัวนี้จะเป็นเสียงกลางครับ ตัวนี้ดุครับตัวนี้ดุ ตัวนี้เป็นสองกุกครับ นกคารมทั้งสองตัวนะครับวันนี้ คารมทั้งสองตัวครับเอามาออกนอกไว้ ตัวนี้มาก่อนแต่โดดทีหลังครับตัวนี้เหนียว ตัวนี้เหนียวครับ ตัวนี้เหนียวลีลาเยอะตัวเนี้ย แต่อาจารย์บางนั้นดุ
เหนียวเกินเลยตัวนี้เลย
ตัวนี้เหนียวตัวนี้เหนียว
โอ้ตัวนี้ เอากุ๊กตัวนี้
เร็ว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  กุกเดียวกุกเดียว
ฮะ
ตัวนี้เหนียวตัวนี้เหนียวลีลาเยอะครับตัวเนี้ยสองกุกครับ สองกุกครับ ถ <coughs> นนครับต้องถนนครับ รถเยอะครับ แสงแดดจ้าวันไหนมองไม่ชัดนะครับนี่ครับ
แต่ว่าที่มันโดดอ่ะมันจับแต่ไฟลูกมันตวงนะแล้วมันโหตัวใดอยู่ฮะ
นี่ครับ
น้อย
มีสองกุกครับ มีพิเศษป่ะ มีพิเศษป่ะ
อื้อหือ
ตัวนี้ก็เหนียวตัวนี้เหนียว
ไม่น่าเชื่อครับตอนนี้ ทรงอย่างแบด
นี่เกมกันยาวๆครับดูกันยาวๆเกมยาววันนี้ เมื่อกี้พลาดไปตวง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี้ไม่พลาดครับ
โอ้ใส่มา หวานจังนะ เป็นหน่อย
พูดขึ้นแล้ว
จงเส้นน้อยทำได้ มันติดนะ ขามันติดนะมันติดนะ
เส้นนอนและมันบคม
เนี่ยจะยกเลย
ไปติดปีกโอ้โห นะครับ
โอ้ตัวนี้งาม
พอหัวมันนะ เต้นเหรอ
สองกุ๊ก <laughs> สองกุ๊กเต็กอ่ะสองกุ๊กเต็กอ่ะทำแบบนั้น
สองกุกสองกุก
ก็คารมเสียงงานเสียงนั้น
คารมนกคารม
เพราะว่ามันมีนี่ตัวหรอที่มันโดดมันมีนี่ตัวนะครับผมว่าตัวขึ้น จางไก่เวลานกโดดเนี่ย นี่ตัวนี่ตัว
โอ้เมนนะ
นะ
เมนบินไปแล้ว
ไม่มี
เดี๋ยว คารมทั้งสองตัวครับเอาภาพนิ่งนะ